สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับในงวดที่แล้วนะครับ ก็ไปเน้นผิดตัวเลยนะครับเนาะถ้า ถูกตัวสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะโชคดีถูกก็ได้นะครับ แต่ก็เนาะนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับหวยลาวไม่เข้านะครับ ไทยก็ไม่เข้าด้วยกันจริง ๆนะครับ โอ้ยนะครับเนาะเสียดายนะครับหวยไทยนะครับอ่ะนะครับพลาดไปเนาะหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ5งวดติดๆนะครับ ก็หลุดไปแล้วนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแฟนๆหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะอ่ะนะครับเรามาลุ้นหวยลาวกันดีกว่านะครับ ในงวดของวันที่2นะครับกุมภาพันธ์เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้เดือนนี้นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือหวยนะครับรัฐบาลนะครับ ก็เดี๋ยว ฮานอยนะครับฮานอยเขาเริ่มวันไหนนะครับ ใครทราบข่าวนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันน่าจะหยุดตรุษจีนเนาะเป็นปกติของทุกๆปีนะครับฮานอยนะครับ ถ้าเริ่มวันไหนนะครับ ก็เม้นนะครับเม้นเข้ามาบอกด้วยนะครับเนาะผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดนะครับ อะไรเยอะนะครับเนาะนะครับมีแต่ให้ไปอย่างเดียวยังดีนะครับ ไม่ให้ไปที่เขาหยุดนะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับเขาหยุดจะให้ไปที่แรกว่าจะให้ไปวันที่2วันที่3นะครับ ก็เห็นว่าหยุดนะครับไม่รู้ว่าหยุดกี่วันนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับหวยลาว วันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดู ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ใครที่กดอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอคนละไลค์นะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับงวดที่แล้วนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ออก 44 นะครับ 8718 เนาะ เสียดายนะครับให้ไปนะครับ ผมข้ามไปเนาะ ให้ไป17นะครับ แล้วก็19ข้ามไป18นะครับ แล้วก็ให้ตัวรองไปให้79นะครับ ก็ออกมา8778เนาะนะครับก็ได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ ก็อ่ะนะครับมาลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับในงวดนี้ ก็สูตรเดิมนั่นแหละครับเนาะ2นะครับกุมภาพันธ์ปี65นะครับ ซึ่งตัวเด่นนะครับ วิ่งรูดฟันตัวเดียว ก็ให้ไป9กับ5นะครับ9กับ5นะครับ นะ ชาบู พอไม่อัดคลิปแล้วก็ไม่เสียงดังเลยนะ ทำงานอยู่ นะครับ อ่ะนะครับก็ 9 กับ 5 นะครับ ก็ถ้าถามผมนะครับว่าจะเน้นตัวไหนนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนี่ไปเน้นผิดตัวนะครับเนาะอ่ะนะครับลองดูนะครับในงวดนี้เผื่อจะเน้นถูกตัวนะครับ ก็ยังติดใจอยู่นะครับกับหวยไทยนี่ ตัวนี้นี่โอ้ยนะครับ ไม่มาเลยนะครับหวยไทยนี่นี่แหละหวยลาวนี่แหละจะมาเลขนี้นะครับใครจะชอบนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็ผมว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่าผมชอบนะครับหวยไทยไม่มาต้องมาหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับจับคู่เนาะ จับคู่นะครับก็จะมี 96 90 91 แล้วก็ 92 นะครับ4คู่แรกนะครับสำหรับในเด่น 9 นะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในอีก4คู่เนาะ ก็จะเป็น 56 50 51 แล้วก็ 52 นะครับ ก็ครบ8คู่แล้วนะครับก็นำไปจับกันได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเด้อนะครับเนาะ อย่างแคปก็แคปหน้าจอกันไปเด้อนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใน8คู่8ชุดเต็มๆเนาะนะครับก็เผื่อท่านไหนทุนเยอะนะครับก็จับตัวกันไว้ด้วยก็ดีนะครับกันไว้ก็จะเป็นในที่ใน97นะครับแล้วก็57นะครับ ก็ยัง ติดใจกับหวยไทยเหมือนกันนะครับ57นี่ นะครับ7เก่าเป็นยังไงนะครับอันครับบ่มาซ้ำบ่มาจ้อยนะครับ อ่ะนะครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นใน3ตัว3ตัวนะครับก็จะเป็น5 9 2 5 9 6แล้วก็5 9 7นะครับ ก็จะเป็นใน3ตัวเนาะนะครับก็ลองจับไปดูนะครับจับน้อยๆนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่ต้องมาจับเยอะนะครับ3ตัวก็ยากแล้วนะครับ2ตัวก็ยังยากอยู่ครับ3ตัวก็ถ้าเข้างวดนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันเฉียดไปเฉียดมาหลายงวดเหลือเกิน3ตัวนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในผมเน้นๆนะครับให้ใน6คู่เนาะนะครับเผื่อท่านไหนทุนน้อยนะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับก็จะมี96 90 92 97 50แล้วก็จะเป็นใน52นะครับ คิดว่าหน้าตัวนี้น่าจะมีโอกาสมามากกว่าตัวนี้อีก นะ นี่แหละครับ6คู่นะครับ6คู่นะครับ6คู่6ชุดนะครับจากชุดเต็มมาเมื่อกี้ก็ขอให้เฮงนะครับขอให้ปังๆนะครับใครที่พลาด หวยรัฐบาลไทยนะครับก็มาลุ้นเอาหวยลาวพัฒนาดีกว่าเนาะนะครับก็แคปหน้าจอกันไปนะครับแล้วก็จดกันไปเด้อนะครับ อ่ะนี่แหละครับยังไงก็ขอให้เฮงๆนะครับขอให้ปังๆกันทุกคนทุกท่านนะผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อนะครับเนาะก็สำหรับในหวยรัฐบาลไทยนี่ก็ยังมีให้ลุ้นนะครับมีให้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับทั้ง2ช่องทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ชัยดงเฮงนะครับหรือไม่ที่หวยเด็ดจัดไปนะครับซึ่งผมว่าจะนะครับ ทำอีกช่องทางหนึ่งอยู่นะครับซึ่งจะไปหาแนวทางนะครับจากในสถานที่ต่างๆนะครับเผื่อจะมีบุญสัมพันธ์กันนะครับกับในสถานที่แห่งนั้นนะครับเผื่อจะโชคดีถูกหวยนะครับเนาะเพื่อไปขอเลขนะครับเพื่อเบิ่นสิให้มานะครับเนาะ นะครับบางที่เนี่ย บางที่เราไปเคยไปขอโชคขอลาภนะครับไปก็ถูกบ่อยอยู่นะครับบางที่ขอไม่ถูกนะครับก็มีนะครับมันก็แล้วแต่นะครับดวงนะครับบุญภาวาสนาเนาะในแต่ละสถานที่นะครับถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันกับในสถานที่แห่งนั้นเราก็อาจจะได้โชคได้ลาภมานะครับจากในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่เราไปกราบไหว้นะครับเนาะก็เดี๋ยว ก็ คิดชื่อช่องไว้อยู่นะครับว่าไม่รู้ว่าจะเอาช่องอะไรดีนะครับเนาะ นะครับเพราะว่ามัน ก็อยู่แต่คิดแต่สูตรนะครับไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับเดี๋ยวไมเกรนจะขึ้นเนาะ นะครับคิดแต่สูตรเยอะไปก็ต้องหาเวลาไปข้างนอกบ้างนะครับไปผ่อนคลายบ้างนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้เฮงนะครับขอให้ปังๆนะครับรับทรัพย์กันนะครับในตรุษจีนนี้นะครับวันที่2กุมภาพันธ์นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ